สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นแบบบอกเล่าเรื่องอะไรสักอย่างเลยทุกคน มา เดี๋ยวเราอ่ะจะไปเล่นกันเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ แบบนี้ก็คือดูสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นคนเดียวนั่นเอง เพราะว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยยังไม่มาเลยนะคะ ทุกคน เราก็เลยที่จะเล่นคนเดียวแทนนะคะ โอเค มาเลือกเรือเลยนะคะอ่ะด้านนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ แต่ว่ามีคนจากจะมาเล่นกับเราไหมเนี่ย เราว่าเราอยากเล่นกับเพื่อนๆบ้างอ่ะงั้นเราเข้ากับเพื่อนๆบ้างแล้วกันนะคะ ทุกคน โอเค เขาจะเล่นกับเราไหมอ่ะ เฮ้ย ออกทำไมอ่ะ โอ้โห มีคนออกนะคะ เอ้าออกเหรอ ออกกันทำไมอ่ะ เฮ้ย แต่ว่า หมดเวลาแล้วอ่ะ ไม่ ฉันได้เล่นคนเดียวซะแล้วอ่ะ The Sun ยูอะไรอ่ะ ฉันคิดว่าฉันฝันร้าย เฮ้ย ฉันตื่นขึ้นมาแล้ว อยู่ดีๆ ฉันก็มาโผล่ที่ห้องของฉันนี่แหละ แต่ฉันคิดว่าเมื่อคืนนี้ฉันฝันร้ายมากๆ ฉันฝันเห็นผีนี่แหละ เฮ้ย พูดมาเนี่ยก็กลัวเลยนะ เราเปิดไฟได้ไหมอะดูเหมือนว่าไฟฟ้าสำหรับอาคารจะหมดไป ขอบคุณพระเจ้า ผมมีไฟฉายนี่ ไฟฉายเหรอ อะไรอะไฟฉายเหรอ อ๋อ ใช่ อยู่บ้านฉันมีไฟฉายอยู่นี่นะ ฉันลองหาดูแล้วกันนะ อันนี้เปิดได้นะคะ ชิปโอเค ไม่มีอะไรอยู่เลยอืมเดินซักแบบว่า เท้านี่ก็คือแบบตึ๊ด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 เลยนะคะ เหมาะกับการเรียกตัวอะไรบางอย่างเฮ้ยหน้าต่างก็ไม่ปิดเนาะ เขาบอกว่าห้ามส่องหน้าต่างตอนกลางคืน แต่ฉันดังไปมองมันซะแล้วสิ ห้องอะไรน่ะ เป็นห้องอาบน้ำนะคะ โอ้โห มีเซตสู้ด้วยนะคะ <laughs> เซตสู้ ไม่เห็นไฟฉายเลยอะทำไมกระจกมัน มันเป็นแบบนั้นอะมันสีอุนจิ มันสีอึเลยอะ แต่ว่า ใช่ แล้วไฟฉายมันอยู่ที่ไหนอะทุกคน ตอนนี้เนี่ย ฉันรู้สึกว่านะ เฮ้ย ฉันรู้สึกแปลกๆน่ะ เราลองไปหาไฟฉายดู โอ้โห นี่มันที่ไหน อ๋อ เราอยู่ที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ นะคะทุกคน อันนี้คือห้องใครก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูได้ไหม เฮ้ย ได้เฉย โอ้โห ห้องแต่ละห้องนะคะ แต่ว่านี่มันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวชะมัดเลย ลองหาทุกห้องเลยนะคะทุกคน เผื่อมันจะมีของ มีไฟฉาย แต่ว่าเราเดินไปไหนมันก็สว่างอยู่นะ ให้เราพอเห็นได้อยู่ โอเค เฮ้ย โอ้โห เป็นสมินเหมือนเลยอะ เจ้าของล็อกตู้เสื้อผ้านี้ฉันต้องการคลัสเตอร์สายฟ้า เพื่อมาปกล้องอะไร เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน อะไรอะไปที่แลนดอน แล้วนี่มันอ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่เป็นนะคะทุกคน ไม่ไม่ได้ไม่ต้องอ่านนะคะ เพราะว่าอุตส่าห์เอ้ยกุญแจนี่ กุญกุญแจ หยิบสิ โอเค เราได้กุญแจสีนี้มาแล้วนะคะ กุญแจอะไรอ่ะ ครบแล้วเนาะอ่ะ เราหาแล้วนะคะ ห้องต่อไปทำไมห้องนี้มันมีเก้าอี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย ห้องสี่ศูนย์สอง ห้อง ห้องอะไรอ่ะ ห้องสี่ศูนย์หนึ่ง อ๋อ อันนี้ต้องใช้กุญแจ ใช่ ใช้กุญแจ เจ้าของห้องเขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ หรือเขาหนีออกไปกันหมดแล้ว เราคาแต่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยโอเคทำไม ทำไมห้องนี้มัน มันรกขนาดนั้นน่ะ เหมือนมีการทะเลาะวิวาทอะไรกันนะไม่รู้ น่ากลัวจริงๆเลยอ่ะ โอ้โห เปิดไฟได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวบอกนะว่าก็เปิดไม่ได้อยู่ดี มีบางอย่างซ่อนอยู่ในใต้ความยุ่งเหยิง อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว แล้วเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใต้ความยุ่งเหยิงนั่นคืออะไรอ่ะ เอ้ย ออกไป ออกไป ออกไปนะ อุ้ยอุ้ยติดติดติดอุ้ยได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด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  คืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่หนีบอะไรสักอย่าง ที่หนีบงั้นเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าที่หนีบเนี้ยเอาไว้หนีบอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเรากลับมาที่ห้องเราก่อน เผื่อมีอะไรที่หนีบอ่ะ ไม่มีไม่ใช่เหรอ ใช่ไม่มีสิ นี่ไง อ๋อ เป็นกุญแจสีเหลืองค่ะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะคะว้ายมีพูดข่าว <laughs> มันหล่นลงมาเกือบเกือบตายเลย ลิฟต์ไม่ได้อยู่บนเพราะพลังบันไดเป็นทางเดียวของฉัน อ๋อ บันไดไหนล่ะ ใช้กุญแจเหรอ ถึงจุดนี้แล้วนะคะ เราก็กลัวเหมือนกันนะเผื่อมันจะมีตัวอะไรอยู่ด้านหลังของเรา เดี๋ยวขอสำรวจห้องก่อน อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย ปิดปิดเร็วๆ ไอ้บ้า โอ้ กลัวแล้วอ่ะ ใช่ค่ะทุกคน ถ้ามาเล่นกันสองคนเนี่ยจะไม่น่ากลัวเลยนะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเกือบ โอ้ย เมื่อกี้ โอ้ย เมื่อกี้กดเกือบ เป็นกระจกนี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เอ้า เกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย เกือบไปแล้ว ตกกระจายหมดเลยอ่ะ อย่า อย่าเข้ามา ขอเถอะอย่าเข้ามา เฮ้ย อะไรอ่ะ ฉันต้องปล่อยวิญญาณเพื่อปลดล็อกประตู อ๋อ เกือบเกือบไปแล้ว อ๋อ หรือว่าเราต้องไปเอากุญแจจากวิญญาณตัวนั้นนะคะ โอเคนะให้มัน มานี่มานี่ มานี่ ไหนเรา มันไม่มีกุญแจ หลอกลวง อ๋อ รู้แล้วเราต้องหากุญแจ จากห้องทุกห้อง ฝั่งนี้ ห้องสอง นี่เดี๋ยว ต้องหาแล้วนะคะ มันต้องอยู่ที่ไหนที่หนึ่ง ห้องอะไรอ่ะ เป็นห้องครัวค่ะ ปิดประตู ปิดประตูสิ โอ๊ย ชักช้าอยู่เรื่อยเลยอ่ะ อืม แบบนี้ต้องเล่นสองคนหรือสองคนขึ้นไปอ่ะทุกคน คือเราแบบว่าเรากลัว คือเราก็แบบว่าชอบเล่นเกม พวกผีอะไรพวกนั้นอยู่นะคะทุกคน แต่ว่า เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันจะไม่ทำอะไรเราเหรอ อุ๊ย โอ้ยตกใจเวิร์ด เกือบกรี๊ดอะถ้ากรี๊ดนี่คือแม่ด่าเลยอะแม่อัน <laughs> เข้ามาด่า ฮะเดี๋ยวนะอะไรอะ อะไรเนี่ย คือเรานอนต้องมองไอ้นั่นแล้วก็มันต้อง จำสเกตเราอย่างนี้เหรอโอ้ ซึ่งเมื่อกี้นะคะเราจะบอกว่าเราอะถอดหูฟังออกไง มันก็เลยไม่ค่อยกรี๊ดนะคะทุกคน ขออภัย <laughs> อย่าขี้โกงอ่ะเพราะว่าเราอ่ะ กลัวหัวใจวายก่อน และเสียงที่มันแบบว่า มันเนินนะคะมันแบบว่ามันแบบว่า ทำให้หัวใจของเรามันเต้นแรงน่ะ เราก็เลยแบบว่าถอดหูฟังออกนะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราใส่หูฟังอยู่นะเราไม่ได้ขี้โกงนะตอนเนี้ย อ่ะเราจะเปิดประตูไว้นะคะ ประตูไหนที่มันเปิดไว้แสดงว่าเราอะเข้าไปแล้วเคยเข้า เคยเคยเข้าไปแล้ว อ๋ออ๋อทุกคนไอรู้แล้วนะคะทุกคน <laughs> คือไอเอ๋ยไปเองอะค่ะทุกคน มันบอกว่าให้เข้าไปในรูปภาพไงอุ้ยไอ แบบว่าเรารู้สึกว่าเราอะแหแหมากเลย มันไม่อ่านข้อความอะ เออใช่เราเห็นเขาเล่นว่า ให้เข้าไปในภาพนั้นน่ะส่วนเราอะเขาไม่รู้ว่ามันมีข้อความบอกอยู่ว่าตอนนั้นน่ะ มันก็บอกว่าเข้าไปในรูปภาพของมันไง โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องหาที่จะเข้าไปกัน และถ้าเราเข้าไปแล้วมันก็จะเจอไอ้แสงนั่นนะคะทุกคนอ๋ออะไรประมาณนั้น โอเค นี่ นี่เจอแล้ว เป็นสี สีเขียว สีเขียวเหรอ โอเค คิดว่าสี อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้โห Oh my god อุ้ย มีผีอีกตัวเหรอ เฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ มีแต่จัมป์สแกร์ทั้งนั้น นี่มันเนื้อคนเหรอ เอ้า จะหาทางออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทางไหนทางไหนล่ะ โอ้โห เอาเจอแล้ว แค่ขึ้นไปชั้นสาม ขึ้นไปชั้นสามง่ายๆเองใช่ไหม อุ้ย นาย ฉันขอร้องอย่าฆ่าเราเลย อุ๊ย ไอ้นี่ก็จะตามฆ่าเราอยู่เรื่อย ใส่ ใส่ดิโอ้เย้ สำเร็จแล้วเหรอ สำเร็จแล้วทุกคน เย้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเย่ก่อนเพิ่งเย่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไปดูอีกครั้ง อ๋อ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เห็นไหมทำไงต่ออ่ะ อุ้ย ขวางทางนะไอ้บ้า ชอบขวางทางจัง อุ้ย มานี่ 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 เรามันมานี่ก่อน โอ้ยขึ้นมาเถอะขอร้อง ไปเฝ้าประตูนั่นแหละ มามามานี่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 อันนี้มานี่มานี่มานี่นี่นี่มานี่มานี่นี่ตามเรามา ตาม ตามมาเซแหมอันนี้มานี่เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราพอมี เรามีหวัง เฮ้ย มาแตะไซอะนี่ ชั้นล่างนะคะ อือหือ ไอ้นี่มาตลอด มาเน่มาเน่ บอกให้ตามมาไง นายไม่ตามเรามาไง อุ้ย นายตามเรามาแล้ว ตามมาเลยตามมาเลยตามมามา เย่ ผ่านผ่านสิ ใช่ เราต้องออกได้อ่ะ นี่ไง เย้ วิอะไรอ่ะ วิอะไรอ่ะ ใส่หูฟังก่อน โอ้เป็นเสียงน้ำนะคะทุกคน โอ้โห อะไรล่ะก็พูดมาสิ ส่งกลับไปที่รูปปั้นทั้งสองข้าง หาวัตถุเหรอ อุ้ย เราสามารถไปหาวัตถุ อุ้ย หาวัตถุอะไรอ่ะ อุ้ย ขอดูหน่อย เจ้าเป็นใครอ่ะ อุ้ย ไอ้นี่ อุ้ย อุ้ย อ้าว อ้าวออกไปได้เหรอ ออกไปได้ ยังออกไม่ได้ค่ะทุกคน อุ้ยแต่ว่าเป็นเขาแบบว่าทำน้ำได้สวยมากเฮ้ย อะไรอ่ะ เขามงกุฎอีกแล้ว ฮ่าฉันเหนื่อยกับเขามงกุฎไอ้นี่มากเลยอ่ะ ฉันว่านะเขามงกุฎต้องมีจัมป์สแกนอ่ะ อ้าว กลับมาทำไมเนี่ย ฮ่า อุ้ย จะไม่มีอะไร ให้ออกมาเหรอ น่ากลัวจังเลยอ่ะ อุ้ย กลัวว่ามันจะให้ออกมาน่ะ มันต้องมีอันหนึ่งที่ให้ออกมาหรือเปล่า แบบนี้คือน่ากลัวเวอร์เลยอ่ะ เปิดออกมาเรื่อยๆเลย นี่ ไม่มีอันไหนเลยใช่ปะนี่ อุ้ย ฉันว่าแล้ว อุ๊ย อะไรอะ ตาซ้าย ตาซ้ายค่ะ อ๋อ ตาด้านซ้ายนะคะ มันเป็นตา เปิดให้หมดเลย ตื่นเต้นอ่ะ <sighs> เยอะมากลูกปั้นอะ โห จะมีอีกไหมเนี่ยเราจะเปิด ทุกอันเลยค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วนะคะทุกคน ต่อไปให้เราออกไปใช่ปะแล้วก็ลูกตานี้ไปส่งให้เขา อุ๊ย โอ้โห น้ำคือสวยเวอร์ว่ะ เอาลูกตาทำอะไรอะสายตาเขาเหรอ อุ้ย น่ากลัวเวอร์ ใต้น้ำไม่มีหรอ อะไร ลองไปสำรวจดูก่อนว่ามันมีอะไร เอ้า ฉันต้องตามหาตุ๊กตาของแกเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันจะไปตามหานะ แล้วแกจะไม่ทำอะไรฉันใช่ไหมเนี่ย โอ้เขากูอีกแล้ว ทางนี้ต้องมีตุ๊กตาด้านขวา ใช่ ที่จริงแล้วลูกตาเมื่อกี้มันอยู่ด้านขวาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ด้านซ้ายสิ ซ้ายมันอะซ้ายมือมันไม่ใช่ซ้ายมือเอ้ย กุหลาบ อะไรอ่ะ อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเปล่า ทำอะไรนะ ตูว่าและ เฮ้ย ห่วย ไม่ตลกเลยนะ อ้าวทำไมมันเหมือนทางยาวไปเรื่อยไม่ใช่สิ โอ้ เมื่อกี้มันจะ ขโมยลูกตาเหรอ อ่ะตาขวาค่ะ มามามาใส่ให้เขา ชิบ เผื่อเธอน่ะจะได้ มองเห็นฉัน ขอบคุณสำหรับการ ฟื้นฟูวิสัยทัศน์ของฉัน ฉันนึกว่าร้องไห้ที่นี่เมื่อพวกเขาจับฉันขึ้นมา หลังจากกี่โมงร่างกายของเรา มีหวังใดๆที่เหลืออยู่ตลอดไปแต่ที่นี่ฉันตอนนี้ฉันรู้สึกขอบคุณมากว่ามีมนุษย์อย่าง เหมือนคุณอ๋อขอบใจจ้า แล้วก็ไปเรื่อยบรื้อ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 เฮ้ย อ้าว ไปเกิดแล้วเหรอ ไปไหนอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ประตูจงเปิด เย้ทุกคน ประตูเปิดแล้ว แสดงว่า เฮ้ย เราต้องหนีออกจากที่นี่แล้วค่ะทุกคน ที่นี่เนี่ย มันอันตรายสำหรับเรา เรามาได้ยังไงเนี่ยที่นี่เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับทุกคน ไวรัสกระจายไปทั่วโลก เร็วมากเลย ไวรัสอะไร เอ้า ยังไม่ ฉันจะช่วยลูกๆของฉัน ปีเตอร์ และเมย์ ฉันแน่ใจว่ามันยังอยู่ไง สิ้นสุดส่วนหนึ่ง อ๋อ ผ่านแล้วเหรอ อุ้ย ทุกคนเราผ่านแล้วเหรอทุกคน ถ้าผ่านแล้วก็คือยังไงต่ออ่ะ แค่นี้เหรอ โอ้ ผ่านแล้ว เย้ โอ้ทุกคนคือเราเล่นมานานเหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ ภาพในแมปก็สวยมากเลยนะคะ และคนสร้างเนี่ยก็สร้างมาน่ากลัวด้วยนะคะ ทุกคนก็ เก่งมากเลยนะคะ คนสร้างกดตบมือให้เลย อิอิอิ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ยายด้วยนะจ๊ะ